สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Futurist Diary นะคะ กับพวกเราที่เป็นนักอนาคตศาสตร์ค่ะ วันนี้เราจะนำเรื่องราวที่น่าสนใจมาชวนพูดคุยกันในเรื่องอะไรเดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ ในปัจจุบันนี้เทคโนโลยีเนี่ยเข้ามามีบทบาทสำคัญกับชีวิตเรามากเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาดูกันว่าเทคโนโลยีเนี่ยจะเข้ามาเป็นเพื่อนร่วมทางที่สร้างโอกาสให้กับผู้พิการใช้ชีวิตได้อย่างเท่าเทียม หรือว่าจะกลายมาเป็นอุปสรรคที่ขยายช่องว่างความเหลื่อมล้ำให้กับผู้พิการ เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบกันค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมาชวนคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ ไปดูเทคโนโลยีดิจิทัลสำหรับผู้พิการกันค่ะ องค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ นะคะ คาดการณ์ว่าทั่วโลกเนี่ยจะมีผู้พิการประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านคนนะคะ ซึ่งในประเทศไทยเราเองเนี่ยมีผู้พิการถึง สองล้านสามแสนคนนะคะ นับว่าเป็นจำนวนที่ค่อนข้างมากเลยนะคะ ด้วยเหตุนี้เนี่ยเพื่อให้ผู้พิการเนี่ยเข้าถึงเทคโนโลยีที่เป็นมาตรฐานหรือว่า ดับเบิลยู ซี เอ จี นะคะ ซึ่งเป็นแนวทางที่จะกำหนดเว็บไซต์แอปพลิเคชันต่างๆ ที่ต้องคำนึงถึงการออกแบบให้ผู้พิการเนี่ยสามารถเข้าถึงได้อย่างสะดวกสบาย นอกจากนี้บริษัทเทคโนโลยีชั้นนำต่างๆ ก็ให้ความสำคัญกับการพัฒนาฟีเจอร์หรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆ เพื่อช่วยเพิ่มความเข้าถึงของคนพิการได้ เช่น Google เองเนี่ยก็พัฒนา Google Map เพื่อให้สามารถแสดงข้อมูลสถานที่รองรับเก้าอี้หรือรถเข็นที่สามารถเข้าถึงห้องน้ำลิฟต์สำหรับผู้พิการ ช่วยให้ผู้พิการเนี่ยสามารถวางแผนการเดินทางได้อย่างสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะ อุปกรณ์ด้านดิจิทัลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ ในทุกระบบปฏิบัติการล้วนมีฟีเจอร์ด้านการเข้าถึง หรือเรียกว่า accessibility ติดตั้งมาให้เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้บกพร่องทางการมองเห็นการได้ยินการเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเป็นการขยายหน้าจอแสดงผล การอ่านออกเสียง หรือว่าการควบคุมด้วยคำสั่งเสียงค่ะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าฟีเจอร์ต่างๆ รวมถึงแอปพลิเคชันไหนนะคะ จะออกแบบมาเพื่ออำนวยความสะดวกหรือว่าช่วยเหลือผู้พิการกันค่ะ เริ่มกันที่ Screen Reader นะคะ โปรแกรมหรือว่าซอฟต์แวร์อ่านหน้าจอค่ะ เปรียบเสมือนดวงตาที่สองสำหรับผู้พิการทางสายตานะคะ เปลี่ยนหน้าจอกลายเป็นเสียง พูดบรรยายสิ่งที่ปรากฏบนหน้าจอ ช่วยให้พวกเขาสามารถใช้งานคอมพิวเตอร์หรืออินเทอร์เน็ตหรือเทคโนโลยีต่างๆ ได้อย่างอิสระ ต่อมานะคะ แอปพลิเคชันยอดนิยม Be My Eyes เป็นแอปพลิเคชันฟรีสำหรับผู้พิการ และก็ผู้มีปัญหาทางด้านสายตานะคะ ที่มียอดดาวน์โหลดถึง หนึ่งล้านครั้งค่ะ โดยเชื่อมโยงผู้พิการทางสายตาหรือว่าผู้มีปัญหาทางสายตาเนี่ยให้กับอาสาสมัครช่วยเหลือผู้พิการเนี่ยในการอ่านฉลากบรรจุภัณฑ์อุปกรณ์หรือว่าสถานที่ต่างๆ รวมถึงตรวจสอบวันหมดอายุ ดูทิศทางหรืออื่นๆ อาสาสมัครเนี่ยจะได้รับการแจ้งเตือนว่ามีคนต้องการความช่วยเหลืออยู่ค่ะ และที่มาแรงที่สุดในตอนนี้นะคะ ก็คงหนีไม่ได้ก็คือเป็น ChatGPT โฟร์ โอ นะคะของ OpenAI ค่ะ ที่เพิ่งเปิดตัวได้ไปไม่นานนะคะ เวอร์ชันนี้สามารถฟังพูดอ่านเห็นเขาเป็นสายตาให้ได้ด้วยนะคะ ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับคนที่อาจจะมีปัญหาทางด้านสายตา หรือว่าผู้พิการทางด้านสายตา สามารถให้ ChatGPT โฟร์ โอ เนี่ยมามองแทนเราได้ แล้วก็บอกเราได้ว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยคืออะไร ซึ่งความสามารถเนี้ยน่าจะเข้ามาช่วยทำให้เกิดความเท่าเทียมในมิติการใช้ชีวิตต่างๆได้ค่ะ อีกแอปหนึ่งนะคะที่จะมาช่วยเหลือผู้พิการก็คือ Live Transcribe นะคะ ออกแบบมาเพื่อช่วยเหลือผู้พิการทางการได้ยิน ช่วยให้ผู้พิการทางด้านได้ยินเนี่ยสามารถที่จะสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น รองรับการใช้ในหลากหลายรูปแบบ หลากหลายสถานการณ์ เช่น การประชุม การบรรยาย หรือว่าการสนทนากับผู้อื่น การดูหนังก็เป็นสิ่งที่สามารถช่วยได้ค่ะสุดท้ายนะคะ จะพาไปดู Action Blocks เป็นฟีเจอร์พิเศษในระบบปฏิบัติการ Android นะคะ ที่พัฒนาโดย Google ออกแบบมาเพื่อช่วยเหลือผู้ใช้ที่มีความพิการทางการเรียนรู้ พัฒนาการหรือว่าความบกพร่องทางร่างกายค่ะ เพื่อให้สามารถทำสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวันบน Android ได้อย่างง่ายขึ้นนะคะ โดยที่มีปุ่มที่ปรับแต่งให้บนหน้าจอเนี่ยมีเพียงแค่ปุ่มเดียว เช่นวิดีโอคอลกับคนสำคัญ ตรวจสอบสภาพอากาศ แล้วก็เปิดคลิปวิดีโอที่ชื่นชอบได้ค่ะ เห็นศักยภาพของเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อผู้พิการไปแล้วนะคะ เชื่อว่ามันจะเข้ามาเป็นผู้ช่วยสำคัญที่ให้ผู้พิการเนี่ยเข้าถึงโอกาสต่างๆได้มากขึ้น แต่ว่าไม่ใช่ว่าผู้พิการทุกคนจะสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีทั้งหมดนี้ได้นะคะ เพราะว่ามีข้อจำกัดทางด้านค่าใช้จ่าย การเข้าถึงการใช้งาน ทักษะการใช้งาน หรือว่าแม้กระทั่งบางเทคโนโลยีเองเนี่ยก็ยังไม่มีความสมบูรณ์แบบที่จะตอบโจทย์การใช้งานของพวกเขาได้ทุกๆคนนะคะดังนั้นเนี่ยโจทย์ที่สำคัญของภาครัฐเองนะคะ ก็คือการผลักดันให้โอกาสเหล่านี้เข้าถึงผู้พิการได้อย่างเท่าเทียม เช่นการสนับสนุนและออกแบบเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยให้มีการใช้งานได้ง่ายขึ้น เข้าถึงครอบคลุมผู้พิการทุกประเภท ส่งเสริมการพัฒนาวิจัย หรือว่านวัตกรรมด้านต่างๆ เกี่ยวกับเทคโนโลยีดิจิทัลสำหรับผู้พิการค่ะรวมไปถึงนะคะ การเสริมทักษะความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับด้านดิจิทัลนะคะ ซึ่ง เอ็ดด้า เองเนี่ยก็มีหลายโครงการที่ให้ความรู้ความเข้าใจทางด้านนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการ อี ดี ซี นะคะ ที่ลงพื้นที่ต่างจังหวัดไปให้ความรู้กับกลุ่มเปราะบาง ไม่ว่าจะเป็นผู้พิการหรือว่าผู้สูงอายุนะคะ ให้เขามีความเข้าใจในการใช้ดิจิทัล หรือว่าให้เขารู้เท่าทัน แล้วก็มีความปลอดภัยในการใช้งานค่ะสุดท้ายนี้นะคะ การพัฒนาเทคโนโลยีดิจิทัลต่างๆ นำมาซึ่งโอกาสแก่ผู้พิการ ถึงแม้ว่าจะมีข้อจำกัดต่างๆอีกมากมายนะคะ แต่ว่าเชื่อว่าในอนาคตเนี่ย เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยจะพัฒนาเพิ่มขึ้นอีก และจะสามารถทำให้ผู้พิการเกิดความเท่าเทียมในสังคมได้อย่างแท้จริงค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีดิจิทัล แล้วก็เทรนด์ใหม่ๆในอนาคต ที่สามารถติดตามได้กับพวกเราในช่องนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ